ระบบขีปนาวุธของประเทศไทย ถือเป็นองค์ประกอบที่ยังมีขนาดไม่ใหญ่มากนักแต่กำลังเติบโตของยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงของประเทศ โดยประเทศไทยในฐานะประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนในด้านเสถียรภาพของภูมิภาคการป้องกันชายแดนและอธิปไตยทางทะเล จึงมีการลงทุนในระบบป้องกันภัยทางอากาศ และระบบขีปนาวุธชายฝั่งเพื่อรักษาความสามารถในการยับยั้งศัตรูและสนับสนุนปฏิบัติการด้านความมั่นคงของชาติ แม้ประเทศไทยจะยังไม่มีโครงการขีปนาวุธที่พัฒนาเองอย่างเต็มรูปแบบเหมือนประเทศมหาอำนาจ ในภูมิภาคแต่ก็ได้จัดซื้อระบบขีปนาวุธหลากหลายประเภทจากประเทศพันธมิตรเช่นสหรัฐอเมริกาจีน และประเทศอื่นๆ ซึ่งระบบเหล่านี้ถูกบูรณาการไว้ในทุกเหล่าทัพของกองทัพไทย ได้แก่กองทัพบกกองทัพเรือและกองทัพอากาศ ซึ่งแต่ละหน่วยมีขีดความสามารถด้านขีปนาวุธที่สอดคล้องกับภารกิจเฉพาะ ในด้านการป้องกันภัยทางอากาศประเทศไทย ใช้ระบบขีปนาวุธระยะใกล้ BS 70 จากสวีเดน ซึ่งเป็นระบบยิงแบบพกพาเหมาะสำหรับการป้องกันจุดยุทธศาสตร์และต่อสู้กับเครื่องบินที่บินต่ำ นอกจากนี้กองทัพอากาศยังมีขีปนาวุธ M9 Sidewinder และ M120 น้ำรอมที่ติดตั้งบนเครื่องบินรบ F-16 และไกรเพนทำให้มีความสามารถในการรบทางอากาศ ทั้งระยะใกล้ และระยะกลางสามารถสกัดกั้นเครื่องบินข้าศึกได้อย่างมีประสิทธิภาพ กองทัพเรือไทยมีการพัฒนาขีดความสามารถด้านขีปนาวุธอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะในส่วนของการป้องกันชายฝั่ง และยุทโธปกรณ์บนเรือรบเช่น เรือฟริเกตติดตั้งขีปนาวุธ C-802 จากจีน และ RBS 15 จากสวีเดนทำให้มีความสามารถในการโจมตีเรือผิวน้ำของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพในอ่าวไทย และทะเลอันดามัน อีกทั้งกองทัพเรือยังมีแผนที่จะขยายขีดความสามารถผ่านความร่วมมือกับประเทศต่างๆ เช่น เกาหลีใต้ และตุรกีเพื่อปรับปรุงกองเรือให้ทันสมัย ระบบป้องกันชายฝั่งถือเป็นหนึ่งในด้านที่ก้าวหน้าที่สุดของขีปนาวุธไทย โดยมีการนำระบบ RBS 15 MK3 ติดตั้งบนรถบรรทุกมาใช้สามารถโจมตีเป้าหมาย ในทะเลจากระยะไกลได้ ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการป้องกันเส้นทางเดินเรือและจุดยุทธศาสตร์ทางทะเล แม้ว่าประเทศไทยยังไม่มีขีดความสามารถด้านขีปนาวุธแบบยิงจากพื้นสู่พื้น หรือขีปนาวุธร่อนระยะไกลแต่ก็มีความพยายามที่จะพัฒนาศักยภาพอุตสาหกรรมป้องกันประเทศภายในประเทศ โดยสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ DTA ได้ดำเนินโครงการร่วมมือกับต่างประเทศเพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยี และผลิตชิ้นส่วนขีปนาวุธในประเทศแม้ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นก็ตาม ในเชิงยุทธศาสตร์ระบบขีปนาวุธของไทยทำหน้าที่ยับยั้งและเสริมกำลังรบ ในสถานการณ์ที่ต้องใช้กลยุทธ์แบบไม่สมดุลด้วยขนาดและทรัพยากรที่จำกัดเมื่อเทียบกับประเทศมหาอำนาจ ในภูมิภาคขีปนาวุธจึงถือเป็นทางเลือกที่คุ้มค่าในการเสริมความพร้อมรบและสร้างการป้องกันแบบหลายชั้นทั้งทางบกทางทะเลและทางอากาศ กล่าวโดยสรุประบบขีปนาวุธของประเทศไทย แม้จะไม่ได้ล้ำหน้าที่สุด